สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฝนตกเนาะมื้อนี้เนาะ ตกแฮงอีหลี อันนี้ฝนก็คือตกได้ระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็บ่มีท่าทีว่าสิหยุดเลย โอ้ ลมพัดอีก เย็นสบายมื้อนี้ ฝนตกแต่หัวเว็นเนาะ โอ้ย ฝนพะเข้าในเฮือนดีกว่า ด้านหลังของน้องนะ เป็นที่ที่หัวหน้าเพิ่นเตรียมกำลังจะถ่ายวิธีทำเบสกลีเซอรีนนะคะ น้องก็เตรียมตัว เตรียมตัวน้องนี่ก็จะเป็นลูกมือ ลูกมือของหัวหน้า หัวหน้าใช้อะไรก็ต้องทำนะ แบบคนหม้อ ล้างอุปกรณ์อย่างนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้เห็น อันนี้เป็นส่วนประกอบของการทำเบสกลีเซอรีน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ หัวเชื้อทำสบู่ก็ได้ เรียกอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สนะ แล้วก็มีกล้องสองตัวแบบนี้ แล้วก็ถ่ายในที่โล่งแจ้งนะ แต่ว่าตอนนี้นี่สิฝนยังไม่หยุดตก ซึ่งเสียงฝนมันเสียงดัง แล้วเราจะอัดคลิปไง อัดคลิปเสียงฝนมันก็จะเข้าแทรก มันจะเป็นการสร้างความรบกวนให้แก่ผู้ที่เข้ามาเรียน ตอนนี้น้องยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ฝนพะเข้ามาไหม มันไม่ตกลงมาตรงๆนะ มันพะ ก็มีลมพัดนี่เนาะ โอ้ ฝนตกแบบนี้ก็ยังมีคนลงนาอยู่ เห็นไหมคะ เสื้อสีแดงๆตรงนู้นน้อยๆอย่างนี้ มีคนลงนานะ เดี๋ยวน้องจะไปถ่ายข้างหลังให้เบิ่ง อ้าว ตอนนี้ฝนเริ่มเบาลงแล้ว เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งต้นข้าวนาของเพิ่น บ่แม่นนาของเรา โอ้ น้ำเต็มเลย ต้นข้าวกำลังขึ้น บรรยากาศดีเลย หลังฝนตกเนี่ย อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งนึง ตรงนี้ มันจะขึ้นย่อมๆอยู่เนาะ ฝั่งนี้เนาะ ขึ้นเหมือนหญ้าเลย <laughs> มันอยู่เป็นจุเป็นใจแนวใดบุ หรือว่ามีหญ้าแซมขึ้น น้องว่าน่าจะมีนะ โอ้บรรยากาศดีวันนี้ เหมือนได้ยินเสียงมาแต่ไกลเหมือนเสียง ฝนกำลังจะมาเลยแรงๆแบบฉาบลงเลย แต่ก็เหมือนเสียงรถอยู่นะ เป็นเสียงรถใหญ่แบบแรงๆอย่างนี้เครื่องแรง อยู่ทางนั้นนะที่เสียง ที่ได้ยินน่ะ และฝนตรงนี้ก็กำลังลงมา ลงแรงขึ้นฝนมาแห้งขึ้นแห้งขึ้น <laughs> สงสัยฝนมาอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้นี่หัวหน้ากำลังว่าคิดว่าฝนมันจะเบาลงแล้ว ก็จะได้เริ่มถ่ายคลิปนะ <laughs> ไปเราเริ่มเลยไหม
ที่ตรงน้ำเลยตรงน้ำ
โอเค ตอนนี้ฝนตกลงมาอีกรอบแล้วค่ะ มาพร้อมกับลม
เดี๋ยวได้ที่พอได้นี่ เตรียมซึ่งนี่
โอเค
ก็พี่พ่อสีใส่สุดท้ายเลย นี่ก็เรียนก่อน
งง
สูตรให้ตัดภาพ
<laughs> โอ้ทุกคนตอนนี้ยิ่งเริ่ม ถ่ายคลิปฟ้าฝนลมก็ยิ่งแรง น้ำกำลังเดือดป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 อดอยู่เลย อันนี้ตรงกลางเป็น พวกกรดไขมันนะคะอันนี้
ที่เรียนเทลงไปแล้วเราวัดอุณหภูมิ อีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะลดลงนะครับ
ใส่อันนี้ได้ไหม อันนี้
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ เอา M70 กับโพรไพลีนไกลคอลที่เราผสมไว้ เทลงในหม้อนะครับ
แป๊บนึงนะมันติด ก้น ใส่ลงแล้วรู้สึกว่าใสมาก ติดถ้วยตั้งเยอะ ลงไปหลายกรัม <laughs> ตอนนี้เบสกลีเซอรีนของเรานี่สีใสมาก ใสแจ๋วเลย ส่องเห็นยันก้นหม้อ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ นี่ใสเลย ใสมาก ยังมีตอนเกลืออยู่เลย ดูยังไงหน้ามันมีน้ำมันลอยนี่
คือมันผิวหน้ามันเดี๋ยวเราก็กวาด ไอ้ฟองออกเนี่ยฉีดฟอง
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ฉีดเราแอลกอฮอล์ฉีดแป๊บนึง ตอนผสมโซดาไฟก่อน
ตอนนี้เราก็คนนานแล้วนะหัวหน้าได้หรือยัง
ตอนนี้มันยังไม่เป็นสบู่หรอก
ตอนไหนเราจะได้ใส่ขั้นต่อไป
ต่อไปก็
อ๋อขั้นต่อไปแล้ว
โซดาไฟ
ใส่โซดาไฟค่ะ
เราต้องคนตลอดนะครับเพื่อไม่ให้ สบู่มัน เกาะกัน เพื่อไม่ให้สบู่มันเกาะกัน เป็นก้อนเป็นจุกๆนะครับ
ตอนนี้ทำสบู่ใกล้จะเสร็จแล้วฝนยังไม่หยุดตกเลย แต่ว่าตอนนี้ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดอึ่งอ่างร้องแล้วเด้อตอนนี้ คืนนี้นี่มันออกมาเยอะแน่ๆ ตรงนี้เป็นบรรยากาศทุ่งนาหลังบ้านเรานะคะ น้ำท่วมเห็นแต่น้ำเลยทีนี้ คนไปคนมาฟองเยอะเฉย ไม่เห็นน้ำเลย โอ้เห็นน้ำแล้วเห็นน้ำแล้ว ฉีดแอลกอฮอล์ ตอนนี้น้องก็ทำเสร็จไปสูตรหนึ่งแล้ว แต่ว่าฝนก็ยังไม่หยุดตกเลย น้องคิดว่าทำเสร็จแล้วก็ ถ้าฝนหยุดก็จะออกไป ดู บริเวณโดยรอบบ้านว่าเป็นยังไงบ้าง บางทีอาจจะเห็นกบเห็นเขียดสักตัว <laughs> จับมากินอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ฝนยังไม่หยุดตกเลยนะคะ ไม่รู้จะหยุดกี่โมง ใสเนาะ มันเหลืองๆเหลืองๆยังไงอยู่เนาะ ใสไหมทุกคน นี่คือเบสกินซูลินหรือว่า หัวเชื้อสบู่ นี่นะคะ ตอนนี้ยังอุ่นๆอยู่ ปล่อยไว้สักคืนหนึ่ง มันก็จะแข็งตัว ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว เย้ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราออก เดินรอบๆกัน สำรวจ โอ้ น้ำเย็นดี ถนนน้ำซึมเลย เป็นบวบน้ำเล็กๆ โอ้ ทุกคนดูนาฝั่งนี้ นาฝั่งนี้น้ำมันไหล สงสัยเพิ่นขุดปล่อยน้ำมาเนาะ ดูสิ โอ้โห อยู่คันแทนานี่น้ำมันยังไหลลงอยู่นะเนี่ย เห็นไหม ขาวๆ สายน้ำ ไหลลงมาจากนู่นเลย ลงมา ลงมา ลงมาตรงนี้ ว้าว โอ้ เสียงกบ เสียงเขียดกระฮ้อง โอ้ ซุ่มใบหนาด เยอะเลย โอ้ ตรงนี้เพิ่งมาลงใหม่ <laughs> ต้นพริกจมน้ำ อันนี้ต้นพริกนะเนี่ย โอ้ ตาย ตายหรือยังเนี่ย ตายแล้ว ตรงนี้บรรยากาศหลังบ้าน นาข้าวเพิ่น ตอนนี้แดดออกแล้ว แดดออกแรงมาก ทุกคน เดี๋ยวน้องขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอปิดคลิปก่อนเด้อ เพราะว่าวันนี้งานยังไม่เสร็จเลย หัวหน้ายังจะทำ อีกสูตรหนึ่งนะคะ ยังจะทำสบู่อีกสูตรหนึ่ง ก็เดี๋ยวไปลุยงานต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ